ต้นกำเนิดของโทรทัศน์นั้นไม่ได้มาจากคนเพียงคนเดียว แต่มาจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของนักประดิษฐ์หลายคนในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 โดยสามารถแบ่งได้เป็นสองสายหลักๆ คือ โทรทัศน์ระบบกลไก และโทรทัศน์ระบบอิเล็กทรอนิกส์ โทรทัศน์ระบบกลไก จอห์น โลจิ แบร์ วิศวกรชาวสกอตแลนด์ ถือเป็นผู้บุกเบิกคนสำคัญ เขาใช้จานหมุนที่เรียกว่า Nipkow Disc ในการสร้างภาพเคลื่อนไหว และสามารถแสดงภาพโทรทัศน์เครื่องแรกของโลกได้สำเร็จในปีคริสตศักราช 1925 ซึ่งเป็นภาพขาวดำที่ยังไม่มีความคมชัดมากนัก โทรทัศน์ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ฟิโล ฟาร์นสเวิร์ก นักประดิษฐ์ชาวอเมริกันได้พัฒนาโทรทัศน์ระบบที่ใช้ในปัจจุบันโดยใช้หลอดรังสีแคโทด หรือ RCT ในการสร้างภาพทำให้ได้ภาพที่มีคุณภาพดีกว่าระบบกลไก และสามารถสาธิตการส่งสัญญาณโทรทัศน์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องแรกได้สำเร็จในปีคริสตศักราช 1927 ซึ่งถือเป็นรากฐานสำคัญของโทรทัศน์ในยุคต่อมา สรุปแล้วทั้งจอห์น โลจิ แบร์และฟิโล ฟาร์นสเวิร์กต่างก็มีบทบาทสำคัญในการสร้างประวัติศาสตร์ของทีวี แต่ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกพัฒนาโดยฟาร์นสเวิร์กมีความก้าวหน้า และมีประสิทธิภาพสูงกว่า จึงกลายเป็นเทคโนโลยีหลักที่ใช้พัฒนาโทรทัศน์จนถึงปัจจุบัน